สวัสดีค่ะ พัดไปค่ะ วันนี้ พัดไปขอนำเสนอ ข้าวไข่เจียวหมูสับ ไข่เจียวหมูสับเน้นๆ อยากบ่มาจ้ะทุกคน ข้าวแรงหลังเลิกงานเดิม พอได้ม่วนได้หัวเนาะ นี่ แล้วก็มีแจ่วด้วยนะ นี่แจ่วน้ำพริก พริกป่นธรรมดา ลุยกันเลย ว้าว เน้นเน้นหมูเน้นเน้น ลุย อืม อืม โดยฟังทุกคน อืม อร่อยมาก ล้างห้ามุมเดิม กับข้าวไหม อืมอืม อืม ราดลงไปเลยจ้ะ นี่ สีสวยมากเลย อืม เผ็ดด้วยนะ เข้ากันเข้ากันทุกคน น้ำ ราดลงไปเลย ฉ่ำๆไปเลย อืม อืม ฉ่ำๆไปเลย อืม มาค่ะ มากินกับผัดไปไปไป คำนี้ ร้อนร้อนร้อน อือหือ อืมเผ็ด อืม ร้อน เผ็ดร้อนใช้ได้ สุดยอด อืม อืมอร่อยมาก กินชัดๆไปเลย อืม อร่อยมาก ไม่ไหวแดงเผ็ด ข้าวไข่เจียว หมูสับ อืม อร่อยไหม อร่อย อืม อร่อย เผ็ด เริ่มเผ็ดละ อืม เข้ากันเข้ากัน ข้าวไข่เจียวหมูสับ แล้วข้าวคลุกไข่ ก็ กินแก้มกับแตงกวากับพริกนี่หอมแตงกวามาก อื้อหือ เมนูง่ายๆ อยู่ต่างประเทศไม่ต้องไปกินอะไรยากเด้อ กินง่ายๆอยู่ง่ายๆ อื้อหือ เก็บเงิน กลับบ้านเราอย่างเดียว อะไรก็ไม่อร่อยเท่ากับข้าวบ้านเรานะทุกคน อร่อยนะ บ้านเราอะอร่อยจริงๆ เผ็ดละ อื้อหือ เผ็ดนี้ก็เผ็ดนี่ก็เผ็ด น้ำจิ้มก็เผ็ด โอ้โห มีแต่ของเผ็ดๆ อืมเผ็ด อื้อหือ หมูเผ็ดมากทุกคน ขอกินน้ำก่อนไม่ไหวแล้ว <laughs> ขอบคุณทุกคนที่กดติดตามและกดหัวใจให้พัดไปนะคะ อ่า กินไม่ไหวแล้ว เผ็ดมาก นี่ก็พัดไปก็ขอลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าเหมือนเดิมนะคะ กินง่ายๆสไตล์พัดไปเหมือนเดิมค่ะ ไม่ได้มีอะไรมากมายเลย ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย